เมนูอาหารเช้ามีอย่างแน่มื้อนี่
ปลากระป๋อง
เนื้อตันกุ้งฮะ
ปลากระป๋องปิ้งนก
ปิ้งนก
อืม
โอ้ปิ้งนกกับปลาติดคุกวะ
อืม
อ๋อนี่ปลา
อาหารทะเล
ปลาติดคุกอาหารทะเล
ปลาซาดีน
<laughs> อันนี้ปิ้งนก
กับอัสดุงลุยไฟ
ปิ้งนกเมื่อคืนนี่วะโอ้ยเนาะไปเบิดคืนในนกมาสองตัว
เนี่ยไข่แดงเมนูเด็ด ไข่
อืม
อัสดุงลุยไฟอันเนี้ย
ฮะ
อัสดุงลุยไฟ
อัสดงลุยไฟเป็นอย่างเนาะโอ้ยจืนไข่
หัวไข่ จืดไข่
สวัสดีครับ เรามาต่อจากตอนที่แล้วนะครับ นั่นก็คือการเดินทางไปสำรวจสายน้ำสายน้ำฮุนนะครับ หลังจากกินข้าวเช้าแล้ว เอาก็ออกเดินทาง เพราะว่าจุดหมายปลายทางของเขาหันยังเหลืออยู่ประมาณแปดลัก คาดหมายในการใช้เวลาเดินทางก็อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง <laughs> เพราะว่าเส้นทางดังกล่าวนี่ก็บ่แตกต่างจากที่เราเดินทางมาเมื่อวาน เมื่อวานนี่เราออกจากพงศลีเก้าโมงครึ่งมาฮอดนี่ก็ประมาณ แปดโมงยังกลางคืน <laughs> ก็อุปสรรคหลากหลายบ่ว่าจะเป็นต้นไม้ล้มทับทาง แล้วก็ หนทางค่อนข้างจะค่อยสัน เพราะว่าภูบางหน่วยนี่ความสูงประมาณ ห้า ห้า หกกิโลเมตร เพราะฉะนั้นแล้วง่ายเลยกับการเดินทาง หลังจากที่เราได้มาพักที่ภูพันแปดร้อยครับ จากนั้นรุ่งเช้าเราก็เดินทางต่อนะครับ เส้นทางก็เป็นเส้นทางเพิ่งจะทะลุนะครับ เสร็จใหม่ๆ เพราะนั้นการเดินทางก็จะลำบากนิดนึงครับ จากจุดนี้จนไปถึงสายน้ำฮุนนะครับ ระยะทางอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร เราใช้เวลาในการเดินทางณจุดนี้ประมาณ สอง ชั่วโมงด้วยกัน ท่ามกลางสายฝนนะครับ สุดท้ายเราก็มาอยู่ที่สายน้ำฮุน เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ท่านไปชมภาพบรรยากาศต่างๆ ของการเดินทางพร้อมกับการตั้งแคมป์ต่างๆของพวกเราครับ วะ ฮอดแล้ววะนี่เนี่ย
เออ
โอ้
น้ำหุ่นละได้นี่เลย
น้ำหุ่นแล้ววะนี่เนี่ย
เออจะฮอดน้ำหุ่นยังแต่
โอ้ ฮอดแล้วน้ำหุ่นว่าซั่นอ๋อไปเบิ่งก่อนดู ไปได้วะทางนั้นน่ะ โอ้ยฮอดแล้วบ่ซั่นแม่นบ่น้อน้ำฮุนนี่นะเอาเอาเอาไปเบิ่งไปเบิ่งกัน การเดินทางบ่มีอันใดง่ายจักเทื่อเอาก็ถือว่าเป็นการเดินทางในช่วงที่สองนะครับที่มีความสำคัญมากนะครับส่วนสายน้ำและความตื่นเต้นในสายน้ำจะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเออไปเข่าไส้หลายโพดอ้าวอ้าวบ่เป็นหยังโคตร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 
มาแก้กลับตั้งกลับมา แล้วก็เราพยายามลงลงใต้นะ เพราะเมื่อกี้เจ้าลงมามาข้างมาข้างทางที่ทำมาแล้วก็ตั้งมาก็เลยมาแล้ว
สุดท้ายก็ต้องวินแค่ชั่วคราว
เดี๋ยวนี้หาวิธีจะเอาให้มันลงนี่นะเสียเลยที่เอาลงนี่นะมันลงได้นะ เอามีด้วยหัวแล้วบอก
บ่ง่ายอย่างที่เห็นนี่แหละ สรุปตอนนี้ก็คือ จอดไว้นี้เอาเหือลงเอาเครื่องลง หากินข้าว <laughs> สนับสนุนการเดินทางโดย